ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาพบกับเอ่อ iPad Pro นะฮะ เอ็ม วัน นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเริ่มของนี้ก็คือราคาน่าสนใจมากฮะก็คือเริ่มที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแล้วครับแล้วก็รับเครดิตเงินคืนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าโปรเนี่ยเขาเป็นยังไง นี่เขาจะแยกมาเป็น iPad Pro ใหม่ฮะ อันนี้คือเป็นการสั่งซื้อล่วงหน้านะครับ ก็จะมีนะครับราคาเนี่ยเขาก็จะบอกไว้เลยครับว่าเป็น iPad Pro นะฮะ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะฮะ รุ่น Wi-Fi ราคาเริ่มต้นนะฮะจากเครื่องราคาปกติเนี่ยคือเขาจะบอกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย วันนี้เหลือเพียง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย นะฮะ ก็บอกอันนี้รับที่บ้านได้ แล้วก็รุ่น สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยจาก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย เท่านั้น อันนี้ก็ เอ่อบอกไว้เลยว่านี่คือรับที่ช็อปก็ได้รับที่บ้านก็ได้ฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ iPad เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะโปรโมชั่นของรุ่น สิบสองจุดเก้า ราคายังไง ซึ่งตรงตรงนี้นะฮะก็คือว่าถ้าเป็นรุ่น สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็เขาจะแบ่งมาฮะว่าเป็นการชำระล่วงหน้านะฮะที่แตกต่างกันก็คือราคาเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่เอ่อ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ฮะ ถ้าเกิดว่านี้เขา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็คือชำระล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ใช้แพ็กเกจอยู่ที่เอ่อ หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็สำหรับว่าใครอยากได้แบบถูกลงมาอีกหน่อยนึงฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ เอ่อ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ ราคา เอ่อ นี้ก็จะถูกลงจ่ายล่วงหน้า สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ชำระนะครับ เอ่อ เป็นค่าบริการเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมองว่าใครใช้เนี่ย แพ็กเกจราคาเป็นพันอยู่แล้วฮะ ก็สำหรับ เอ่อ เนี้ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ หกเก้าเก้า แน่นอนครับ ก็ยอมจ่ายส่วนต่างนะฮะ ต้องเป็นใช้แพ็กเกจราคาเครื่องนะฮะ หกเก้าเก้า เหมือนเดิมนี่แหละครับ แล้วก็จ่ายค่าเครื่องไป สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีก เอ่อ หน่วยความจุหนึ่งนะฮะ จาก เอ่อ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เอ่อ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ ก็สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะฮะ ก็คือได้ลดค่าเครื่องเนี่ยฮะ เอ่อ อีก หนึ่งพัน บาทก็นั่นเองประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ราคาเครื่องจะอยู่ที่ สามหมื่น เอ่อ เจ็ดพันเก้าร้อย ฮะ จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ใช้แพ็กเกจรายเดือนอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่านะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อย่างหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวนี้ดูนะฮะ ก็ ถ้าเป็นเครื่อง สอง เทราไบต์ฮะ ข้ามครับ ผมว่าแพงไป ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง สิบเอ็ด นิ้วกันนะครับ ก็จะดู หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ราคาเครื่องเนี่ยก็ถูกลงมาอีกประมาณสัก สามพัน บาทนะฮะ ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ก็ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย ก็ราคาเต็มก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ฮะ ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ใช้แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นเจ้าของ iPad ใหม่ฮะที่ เอ เอส Shop ทุกสาขาและ Television ที่ร่วมฮะก็จะมีรับสิทธิ์นะฮะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือนนะครับ แล้วก็รับสิทธิ์เครดิตเงินคืนสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หรือรับสิทธิ์ผ่อนนาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบ เดือนนะฮะก็ตรงนี้นะครับเขา จะมีบัตรเครดิตนะฮะหลายตัวเลยฮะซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นอะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมี ยู โอ บี เอ่อ Ready Credit นะฮะที่ผมคิดว่าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึงได้ถึง สี่สิบ เดือนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมมีลิงก์สมัครให้นะฮะอยู่ด้านล่าง ซึ่งผมก็ยังไม่มั่นใจนะฮะเพราะว่าโปรโมชั่นของทาง เอ เอส นะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ก็อยากจะให้ลองดูนะครับว่าใครเนี่ยสนใจนะฮะโทรถามที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ลองถามดูว่า บัตรรุ่นนี้เนี่ย ที่ผ่อน สี่สิบ เดือนเนี่ยตรงกับรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ยังไงมาแชร์ ให้รับทราบด้วยกันละกันนะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ spec เนี่ยผมไม่อธิบายนะฮะเพราะว่า ช่องที่เขารีวิวนะฮะดีเหลือเกินนะฮะตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็มองว่าถ้าใช้ทั่วๆไปนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ได้ครับ แล้วก็ ใช้ตัว Wi-Fi ก็ได้ครับ เป็นราคาอยู่ที่เครื่อง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ฮะ จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ล่วงหน้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าดีดีไปกว่านั้นอีกคือคุณใช้แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า อยู่แล้ว ก็ยิ่งดีมากๆเลยนะครับ ก็ถ้ายังไงนะฮะรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะอยู่ถึงแค่วันที่ สอง พฤษภาคมเท่านั้นนะฮะปี หกสี่ นะครับ ก็รีบๆเลยนะฮะก่อนจะหมดเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับอ้อ ตามคอนเซปต์เดิมนะฮะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับ